มาดูโครงสร้างหลักด้านท้ายกันบ้างครับ มา นี่ครับเม็ดอาร์คมุมท้ายสุดครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูน็อตครับ น็อตเดิมไม่เคยแกะเลยครับนี่ท่านผู้ชม ภายหลังกว้างมาก กระจกทัศนวิสัยการมองตำแหน่งของการวางกระจกเนี่ยดูไม่อึดอัดครับไม่ทึบเลยใช้ได้ครับ Honda Civic FC ปี 2019 ผ่อนเพียงเดือนละ 9,600 บาท เงินเดือน 20,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยคันนี้ มาให้แล้วครับ มากันแล้วคันนี้ จัดมาให้ท่านผู้ชมแล้วครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Honda Civic ปี 2019 เป็นตัว 1.8 EL ตัวท็อปของตัว 1.8 เลยครับ ใครกำลังหารุ่นนี้อยู่นี่เลยครับ QR Code Boy แอดไลน์ QR Code Boy ครับ ทักเข้ามาครับ ผ่อน 9,600 ได้เป็นเจ้าของคันนี้ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ มาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน โคมไฟหน้าครับ ให้โคมไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ได้ไฟตัว Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้า ด้านล่างครับ ได้ไฟตัดหมอกมา แล้วก็มีกรอบคิ้วโครเมียมครอบไฟตัดหมอกอยู่ครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมครับ ซึ่งในตัว 1.8 จะเป็นโครเมียม ถ้าเป็น 1.5 จะเป็นสีดำ black gloss นะ ตัวนี้ 1.8 เป็นโครเมียม มาด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ ตัวนี้ให้ขนาดแม็กไปเป็นแม็กขอบ 16 นิ้ว เป็นแม็กอลลอยของเดิมโรงงานครับ ยางปี 2022 ให้ขนาดยางมาที่ 215 55 R16 ครับ ใช้ได้อีก 2 ปีสบายๆเลยยางเหลือๆเลยครับท่านผู้ชม ด้านข้างครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นโฉมปี 2019 แล้วนะครับ ถ้าเป็นก่อนปี 2019 เนี่ย มันจะไม่มี Lane Watch แต่ตัวเนี้ยปี 19 แล้วครับ ได้ตัว Honda Lane Watch มา นี่ครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ มือเปิดประตูครับ มีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อก เป็นโครเมียมครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะ เปิดล็อกปิดล็อก มาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับ แผงข้างประตูก่อนเลย วัสดุแผงข้างประตูครับ ด้านหน้าครับ นี่ แผงข้างประตูนี้เป็นหนังครับ ด้านบนเป็นหนัง ตรงข้างเป็นหนัง ที่เท้าแขนก็เป็นหนังครับ ได้ลำโพงเสียงแหลมมา ตรงนี้ครับ มือเปิดประตูเป็นสีเทาครับ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมสวยรับประกันครับคันนี้ มาดูเพจตัวรถกันครับท่านผู้ชม นี่เลย รหัสตัวถังครับ MRHFC นะครับ Civic FC รหัสหมายเลขเครื่องยนต์ครับ R18Z ครับ รหัสเครื่องยนต์ 18Z 1,800 cc ประตูหลังครับ ด้านซ้ายมือครับ ตัวนี้จะต่างจากด้านหน้าแล้วเพราะวัสดุตัวนี้ด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกครับ แต่ด้านข้างนี้เป็นหนังแล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ มือเปิดประตูเป็นสีเทาเหมือนกัน ดูโครงสร้างหลักครับเนี่ย ดูตั้งแต่รอยคีบครับ รอยเดิมของบริษัทเลยเป็นแบบนี้เลยครับ มาดูน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างครับว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้าง นี่ครับท่านผู้ชมโซฮอล์91โซฮอล์95 E20 E85 น้ำมันเบนซินทุกชนิดในประเทศเราเติมได้หมดครับ ด้านท้ายครับไฟเบรกให้มาทั้งหมด3ตำแหน่งครับตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3จะอยู่บนนี้ครับแต่ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้เลยได้ไฟเบรกตำแหน่งที่4มาตัวนี้ครับ ได้กล้องถอยมา นี่ parking sensor ให้มา2จุดครับ กันชนหลังโฉมนี้เป็นคิ้วโครเมียมแล้วครับตัวนี้ได้ไฟทับทิมมาด้านข้าง มาดูโครงสร้างหลักด้านท้ายกันบ้างครับ มา นี่ครับเม็ดอาร์ค มุมท้ายสุดครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูน็อตครับ น็อตเดิมไม่เคยแกะเลยครับนี่ท่านผู้ชม อีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ครับจะได้เห็นในรูปชัดๆเลยเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยเนี่ย ดูน็อตครับนี่ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยครับ ที่เก็บสัมภาระครับมาดูซุ้มก่อนเลยมา นี่ครับท่านผู้ชม เครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบเนี่ยดูซุ้มดูยาแนวซุ้มเนี่ยไม่เคยมีไม่เคยช้อนตูดไม่เคยอะไรครับคันนี้เดิมๆ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างครับกระเป๋าเดินทางไซส์ big เลย 2-3 ใบใส่ได้สบายๆเลยครับ มาชมด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับท่านผู้ชม นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค นี่ตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ยของเดิมเป็นแบบนี้เนี่ย สวยงามมาก มือเปิดประตูฝั่งคนขับครับได้ตัวปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมา ดูแผงข้างประตูบ้างครับ กระจกออโต้คู่หน้าฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ แล้วก็ที่เปิดท้ายอยู่ด้านนู้นแล้วมาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่เลย เห็นไหมครับ สวยกริบเลยคันนี้ body ทั้งคันสวยมากครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกันครับไป มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกันท่านผู้ชม สวยกริบเลยท่านผู้ชมนี่ ดูน็อตเลยครับนี่น็อตฝากระโปรงครับน็อตแก้มตัวในครับนี่เดิมๆไม่เคยแกะเลยครับนี่ น็อตแก้มด้านข้างครับ คานไฟครับ นี่ สวยกริบนี่ ครับน็อตครับ น็อตแก้มด้านนี้น่าจะเคยมีเคลียร์สีมาเนี่ยดูน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลย นะ นี่สวยงามมากครับก็มีเคลียร์สีแก้มตรงนี้มาหน่อยเดียวแต่ว่าฝากระโปรงทุกอย่างเดิมหมดน็อตไม่เคยถอดเลย ดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ครับให้แรงม้ามาที่ 141 แรงม้าค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันอยู่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรครับทำได้แน่นอนเครื่องยนต์สวยมากตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าข้างหน้าห้องเครื่องสวยมากครับท่านผู้ชมท่านใดนะสนใจคันนี้มาทดลองขับกันได้ก่อนเลยไปครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันครับไป เข้าไปอยู่ภายในเจ้า Civic คันนี้กันแล้วนะครับมาเรามาดูความสวยงามของภายในกันครับด้านบนครับคอนโซลด้านบนเป็นหนังครับแต่ว่าตัวหนังเขาเนี่ยสวยงามมากครับไม่มีรอยซีดจางหรือไม่มีรอยขูดขีดเลยครับรองลงมาวัสดุชิ้นนี้ก็ยังเป็นหนังนะครับแล้วก็นี่จะเป็นลิ้นชักใส่ของครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับอยู่ในถุงนี้ทุกอย่างอยู่ครบครับ มาถึงตัวเบาะครับ เบาะครับดูความสวยงามของเบาะหนังเขาครับนี่ สวยงามมากปีกฟองน้ำไม่มีล้มเลยครับเบาะฝั่งผู้โดยสารเป็นแบบปรับธรรมดานะฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับ มาคอนโซลตรงกลางครับที่เท้าแขนครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างนี้นะถ้าเกิดเปิดที่เท้าแขนมาปุ๊บก็จะได้ตัวเป็นพอร์ต USB ตรงนี้มา1พอร์ตครับ ขอบตัวขอบเนี่ยเป็นหนังหมดนะครับนะ แล้วก็ที่วางแก้วครับได้มา2ตำแหน่งหรือจะทำให้เป็น1ตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ครับนะ มาถึงตรงท่อนเกียร์ครับคอนโซลตรงเกียร์เนี่ยวัสดุชิ้นนี้เป็นพลาสติกครับแล้วก็คอนโซลเกียร์ก็จะมีปุ่ม Econ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับ step เกียร์ก็เป็นตัว L ขึ้นทางลาดชันตัว S โหมดสปอร์ตเนี่ยลากเกียร์ได้ยาวขึ้นตัว D ตัว N ตัว R แล้วก็ตัว P ครับ ได้ที่วางของ มาด้านบนนี้นิดหนึ่งครับแล้วก็ด้านล่างครับได้ที่วางของมาพร้อมกับตัว power outlet ตรงนี้ครับแล้วก็ USB และ HDMI อยู่ด้านนี้ครับเพิ่มมาให้อีกครับ หน้าจอวิทยุครับ นี่ในหมวดของตัวแอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับ step ของตัวพัดลมแอร์ปรับอุณหภูมิแอร์แต่ว่าจะให้ขึ้นหน้าจอแบบนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับสามารถใช้เป็นระบบสัมผัสตรงนี้ได้ตรงนี้ปรับอุณหภูมิครับ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นหน้าจอเวลาปรับอุณหภูมิสัญลักษณ์อุณหภูมิแอร์ก็จะขึ้นบนนี้ครับมาดูสิครับว่าเล่นอะไรได้บ้างก็มีเชื่อมต่อเกี่ยวกับหมวด audio นะครับข้อมูลเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธครับแล้วก็รายการแอปพลิเคชันมาดูกัน แอปพลิเคชันจะมีโหมดแกลเลอรี่สามารถบันทึกรูปภาพเข้าไปในนี้แล้วตั้งเป็นภาพหน้าจอได้ครับมีโหมดดาวน์โหลดครับติดตั้งแอปครับมีเบราว์เซอร์มาให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องถอยด้วย แสดงภาพกล้องถอยครับมีมุมมองภาพ3มุมมองครับมุมมองมุมกว้างมุมมองตรงยาวแล้วก็มุมมองทิ่มลงด้านล่างแบบนี้ครับ มาดูหน้าจอเรือนไมล์และพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือครับปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ครับแล้วก็ตัวปุ่มตัว I ที่เป็นตัว I ตรงเนี้ยสำหรับเซตไว้ตรงหน้าจอครับนะเซตตัวหน้าจอแล้วก็ฝั่งขวามือเป็น cruise control ครับ มาดูเรือนไมล์กันครับรถคันนี้วิ่งไปแล้ว 119,334 กิโลเมตรครับอายุรถ6ปีวิ่ง119,000ก็ตกแล้วประมาณปีละประมาณเกือบ 20,000 โลนะครับถือว่ากลางๆไม่ได้วิ่งเยอะมากมายครับคันนี้ถือว่าใช้ได้ครับเรทไมล์อยู่ในเกณฑ์ที่รถวิ่งน้อย ด้านบนครับม่านบังแดดได้ตัวกระจกสองหน้ามา ครับเพดานหลังคาสะอาดมากไฟส่องแผนที่ได้มา2ตำแหน่ง แล้วก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารครับได้กระจกสองหน้ามา feeling การนั่ง feel ดีมากครับสำหรับตัวเบาะเขายอมรับเลยว่า Honda เนี่ยสรีระของเบาะก็ทำมาได้ดี ปีกเบาะนี่อบกระชับมาก ตัวบอยใหญ่ๆนะตัวบอยเนี่ยสูง 176 น้ำหนัก 105 กิโลกรัมนะนั่งนี้ไม่คับแคบไม่อึดอัดแต่มันกระชับนะกระชับแต่ไม่อึดอัดถือว่าโอเคครับ feel ดีครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันว่านั่งแล้วจะเป็นอย่างไรกันไปชมความสวยงามผู้โดยสารตอนหลังกันครับไป เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับนี่ดูตัวเบาะเขาครับ ดูความสวยงามของตัวเบาะเขาครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยฉีกขาดเลยครับเบาะสวยงามมากแล้วก็ตัวเบาะเขาเนี่ยรองมาเต็มน่องเลยครับแล้วครั้งนี้คันนี้ได้พรมทั้งคันมาแล้วเนี่ยพรมเจ้าของเดิมใส่มาอย่างสวยเลยนะ องศาของเบาะครับพนักพิงถือว่าใช้ได้เลยครับองศาดีมากเดินทางไกลๆไม่เมื่อยถ้ากันเบาะประมาณนี้องศาประมาณนี้เดินทางต่างจังหวัดวิ่งสัก 300-400 โลก็ไม่เมื่อยนะครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร2ตำแหน่งนี่ครับนั่งกัน2คนก็นี่เลยกางที่เท้าแขนลงมาได้ที่วางแก้วด้วยแต่คันนี้นะ ต่อให้ตัวใหญ่ๆอย่างบอยและนั่ง 3-4 คนก็ถือว่ายังนั่งได้ครับไม่ได้อึดอัดคับแคบครับ ภายหลังกว้างมาก กระจกทัศนวิสัยการมองตำแหน่งของการวางกระจกเนี่ยดูไม่อึดอัดครับไม่ทึบเลยใช้ได้ครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทดลองขับกันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ มาครับมาลอง test drive เจ้า Civic ปี 19 คันนี้กันครับอย่างแรกเลยขอดูช่องว่างของพวงมาลัยพวก rack พวกนี้ก่อนนะครับปล่อยไหลเบาๆยกซ้ายยกขวาครับแน่นตึบเลย นี่กดถ้ากดบิดคันเร่งจะขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ย ก็โอเคนะสำหรับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีกับ 141 แรงม้าที่ให้มา ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วล่ะของตัวเครื่องยนต์ 1,800 นะครับถ้าจะขยับไปเล่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีกตัวจะเป็น 1.5 เทอร์โบนะครับบอยมีทั้ง2รุ่นให้เลือกครับนะแล้วแต่จะเลือก ตัวนี้ได้ 141 แรงม้าถามว่าเหลือเฟือไหมเหลือเฟือเลยครับทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีมาก Civic ต้องยอมรับอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของเขาลักษณะการขับขี่การเกาะถนนของเขาทำมาได้เยี่ยมอยู่แล้วครับเดี๋ยวดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์บ้างครับมาว่าความ smooth ของเขา เนี่ยครับ เนี่ยเปลี่ยนเกียร์ smooth มาก โอ้โหถือว่าน่าใช้มากครับท่านผู้ชมที่กำลังมองหา Civic อยู่เนี่ยโฉมเนี้ยนะโฉมนี้ถ้าจะขยับโฉมขึ้นไปอีกก็จะเป็นปีใหม่ๆเป็น FE ละแต่โฉมเนี้ยเป็นโฉมที่ดังของเขาเลยครับน่าสนใจครับทักไลน์เข้ามาหาบอยได้เลยเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกันครับดูว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรกันบ้างใต้ท้องเป็นอย่างไรไปชมครับไปมาครับเรามาชมใต้ท้องเจ้า Civic คันนี้กันตัว EL ปลายท่อข้างเดียวครับแต่ท่อเขายังสวยๆอยู่เลยดิเห็นไหมครับท่านผู้ชม มาดูโช้คหลังฝั่งขวามือครับนี่ แห้งๆเลยครับ ตัวปีกนกครับนี่ไม่เคยมีรอยกระแทก ไม่เคยมีรอยบิดเบี้ยวรอยขูดเลยครับนี่โช้คหลังฝั่งซ้ายมือครับ แผ่นซับใต้ท้องครับนี่ไม่มีฉีกขาดครับไม่มีเคยมีอะไรมุดใต้ท้องเลยเนี่ยสวยงามมากครับ มาดูโช้คหน้าฝั่งขวามือครับ ครับสวยงามมากนี่ยางเพลาขับนิ่มๆเลยครับนี่ อีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ โช้คหน้าฝั่งซ้ายครับ ยางเพลาขับครับนิ่มๆเลยนี่ โหใต้ท้องถือว่าสวยเลยครับยอมรับเลยว่าใต้ท้องสวยครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic คันนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic ปี 2019 เป็นตัว 1.8 EL ครับใครสนใจคันนี้ดูคลิปเราชอบนี่เลย QR Code บอย แอดไลน์ QR Code ไปครับได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันอีกทีครับสำหรับคันนี้นะครับผ่อนเพียง 9,600 บาทเงินเดือน 20,000 บาทซื้อคนเดียวจบครับบอยขายราคาพิเศษท่านผู้ชมเพียง 569,000 บาทอย่าลืมทักมานะครับรีบทักมานะครับคันนี้ผ่อนถูกๆแบบนี้เบาๆแบบนี้ออกรถง่ายครับไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้เอกสารเพียงคุณมีบัตรเครดิตที่ใช้เกิน 1 ปีนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถหรือว่าลูกค้าติดขัดปัญหาด้านไหนแอดไลน์เข้ามาคุยกับบอยก่อนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com